สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปเยือนถิ่นคราวเวนคอตเทจของทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมในนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก ในเกมดังกล่าวนั้น ดาร์วิน นูนเยสมีรายชื่อเป็นเพียงตัวสำรอง ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งเวลาหลัง และระเบิดฟอร์มเทพอีกแล้วกับการทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ นั่นช่วยให้ทีมไล่ตามตีเสมอฟูแลมได้ถึงสองครั้งสองครา ลอดพ้นความพ่ายแพ้มาได้อย่างหวุดหวิด และนั่นก็ทำให้ล่าสุดทางเจมี่โอฮาร่า อดีตมิดฟิลด์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าคล็อปป์ได้ตัดสินใจผิดพลาดแล้วที่ไม่ให้ทางนูนเยสลงสนามเป็นตัวจริง มันเป็นผลการแข่งขันที่ย่ำแย่สำหรับลิเวอร์พูลนะ โอฮาร่ากล่าว คุณต้องไม่เสมอกับฟูแลมในเกมเปิดฤดูกาลหากคุณจะหวังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในบั้นปลาย ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว ดาร์วิน นูนเยสต้องได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ มันน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับเยอร์เกนคล็อปป์กับการตัดสินใจในเรื่องนั้น นูนเยสถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรอง และสร้างปัญหาให้กับแนวรับของฟูแลมได้เป็นอย่างมาก หากเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ ลิเวอร์พูลอาจจะสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก อย่างไรก็ตามเราก็ต้องให้เครดิตกับทางฟูแลมด้วยเหมือนกัน พวกเขาคอยติดตามลิเวอร์พูลแจเลย ส่วนทีมเยือนเองก็หาทางแก้ไขไม่ได้ นั่นทำให้รูปเกมออกมาเป็นแบบที่เราเห็น ผมคิดว่าพวกเขากำลังช็อกอยู่ในครึ่งเวลาแรก และนั่นก็ทำให้พวกเขาไม่ได้เดินหน้าลุยเหมือนอย่างที่เคยเป็น แต่เมื่อดาร์วิน นูนเยสถูกส่งลงสนามมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป แม้จะพูดอย่างนั้น แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว ผมคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลต้องเสียซาดิโอมาเน่ออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขายังไม่สามารถทดแทนเขาได้นะ ผมไม่คิดว่าหลุยส์ ดิอาซทำผลงานได้ดีในระดับเดียวกันกับทางมาเน่แล้ว และนั่นบางทีก็อาจจะเป็นอีกข้อผิดพลาดของพวกเขาก็ได้ ผมคิดจริงๆว่านั่นอาจจะเป็นความผิดพลาดของทางลิเวอร์พูล ไหนๆก็พูดถึงแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสจากทางเยอร์เกนคล็อปให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนนี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือโรแบร์โต ฟเมโน ดาวยิงทีมชาติบราซิลที่ลงมารับบทบาทเป็น false nine เหมือนที่เขาเคยลงเล่นตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมากับทีมลิเวอร์พูลของเรา ทว่าในเกมเมื่อคืนนี้นั้น ผลงานของเฟเมโนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เมื่อไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับแนวรับของทางฟูลแลมได้ และหายหน้าจากเกมไปเป็นส่วนใหญ่ด้วย นั่นทำให้ทางเจคโพดอน รองบรรณาธิการของ Daily Mirror แท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ ก็เป็นหนึ่งในสื่อที่ออกมาไล่สับผลงานของเฟเมโนในเกมนัดดังกล่าวว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียว เยอร์เกนคล็อปเลือกส่งโรแบร์โต เฟเมโนลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่นักเตะค่าตัวสถิติสโมสรอย่างดาร์วิน นูนเยส โพดอนกล่าว มันพิสูจน์แล้วว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ย่ำแย่มาก นั่นทำให้เขามีเรื่องให้ต้องพิจารณาอีกเยอะต่อไปในอนาคต ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เฟเมโนลงเล่นในบทบาท false nine ซึ่งมันทำให้เขาต้องถอยลงมาต่ำ แต่ในเกมเมื่อวันเสาร์ ตำแหน่งการยืนของเขาไม่ดีเอาเสียเลย มันทำให้ติอาโก อาคันทาราและผองเพื่อนเล่นด้วยความยากลำบาก การเดินเกมขึ้นหน้าของเฟเมโนเองก็ทำได้อย่างเชื่องช้า มันทำให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันต้องเปลี่ยนมาเล่นบอลจากแนวลึกไปให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ดิอาซที่บริเวณริมเส้น เมื่อคล็อปเปลี่ยนตัวเขาออกและส่งนูนเยสลงมา ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นในทันที ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรับบทบาทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า และอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพื่อทำประตูในลูกที่ซาลาห์เปิดมาให้ เมื่อไม่มีซาดิโอมาเน่แล้ว ลิเวอร์พูลก็ต้องหาวิธีการเข้าทำแบบใหม่ๆ และหากต้องเลือกระหว่างเฟเมโนกับนูนเยส คล็อปก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเพื่อลงทำหน้าที่ให้กับทีม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นทัศนะจากคู่ปรับของทีมเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือแกรี่ เนวิล อดีตปากหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มักจะออกมาตามแซะตามวิพากษ์วิจารณ์และเยาะเย้ยทีมของเราอยู่ตลอด แทบจะทุกครั้งที่เขาสบโอกาส นั่นทำให้เมื่อทีมของเยอร์เกนคล็อปทำได้เพียงตามตีเสมอทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอย่างฟูลแลมในเกมนัดเปิดฤดูกาลใหม่เช่นนี้ มันจึงถือเป็นโอกาสทองที่เนวิลจะไม่ยอมปล่อยให้พลาดไป ทันทีที่เสียงนกหวีดยาวของกรรมการสิ้นสุดลง และลิเวอร์พูลทำได้เพียงเสมอกับฟูลแลม สองประตูต่อสอง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน เนวิลก็ได้โพสต์หยอกล้อทีมของเราลงใน Twitter ส่วนตัวของเขาแทบจะทันทีทันใด ทั้งนี้เขาได้โพสต์รูปการผายมือไปที่ขวดไวน์ที่เตรียมเปิดฉลองด้วยใบหน้าที่กวนสุดๆและเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่า ไหนพวกคุณบอกว่ามีโอกาสกันยังไงล่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ ห้า แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ สิบสามถึงยี่สิบ ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ ห้าพัน บาทด้วยครับ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของนักเตะที่ย้ายออกจากทีมของเราไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้กันบ้าง มาทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการยืนยันการปล่อยตัวเลห์ตัน คล้าร์กสัน มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลไปให้กับทางอัลเบอร์ดีนใช้งานยาวตลอดทั้งฤดูกาลใหม่นี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของสโมสรของเราเอง โดยเขาเข้าร่วมกับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ หก ปีเท่านั้น ก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมตามลำดับ ทั้งนี้คลาร์กสันได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเยอร์เกนคล็อปไปแล้ว รวมทั้งสิ้น สาม เกมด้วยกัน และเขาก็ได้ถูกปล่อยยืมตัวออกไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาด้วย หลังการย้ายทีมไปอยู่กับอัลเบอร์ดีนเสร็จสิ้นลง เขาก็มีชื่อติดทีมทันทีเป็นตัวสำรองในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา กับการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเซนต์เมเรน ทว่าหลังเกมดำเนินไปได้เพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้น เฮเดนโคซันของทางอัลเบอร์ดีนก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ ทำให้คลาร์กสันถูกส่งลงมาประเดิมสนามในนัดแรกทันที ก่อนที่เขาจะระเบิดฟอร์มเทพทำไปหนึ่งประตูในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก พาทีมเอาชนะแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง พร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ประจำเกมนี้ไปครองอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ หลังจากทางฟูแล่มมาได้ลูกจุดโทษปริศนา จนกลายมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง เมื่อทางอเล็กซานดรามิโตรวิชท้าดวลกับทางเวอร์กิลฟานไดค์ก่อนจะพยายามแตะหลบด้านดาวเตะดัชแมนก็ยื่นขาไปสกัดและก็ชักกลับอย่างรวดเร็วโดยมีการสัมผัสกันแบบเบาบางมากๆแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแอนดี้แมดลีย์ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ชี้ให้เป็นลูกจุดโทษนั่นทำให้ทางแอนดี้ทาวเซนอดีตสตาร์ดังของเชลซีที่ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายของเกมนัดดังกล่าวได้บอกออกมาเลยว่านี่มันคือการปล้นชัยกันแบบชัดแจ้ง ผมเห็นเวอร์กิลฟานไดค์เข้าไปพูดคุยกับผู้ตัดสินเขาบอกเลยว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นลูกจุดโทษทาวเซนกล่าว สำหรับตัวของผมเองแล้วอเล็กซานดรามิโตวิชก็ล้มง่ายจนเกินไปนะ เขาพยายามจะเอาขาของตัวเองมาโดนทางฟานไดค์เลยหรือไม่อันนี้ผมก็คงไม่ไปกล่าวหาขนาดนั้นและผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการสัมผัสกันด้วยซ้ำหรือไม่ แต่ในทางกลับกันมันก็ไม่ใช่การป้องกันที่ดี ผมไม่เห็นการสัมผัสกันอะไรมากมายและหากไม่มีการสัมผัสกันคุณก็ไม่สามารถที่จะให้เป็นลูกจุดโทษได้มันดูเหมือนว่าเขาจะพยายามพุ่งล้มเองเสียมากกว่าและไม่มีการโดนตัวกันด้วยซ้ำผู้ตัดสินควรจะไปดูภาพช้าที่จอข้างสนามหากมันมีข้อสงสัยมากขนาดนี้มันเป็นจุดโทษที่น่ากังขาก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมแทบจะไม่เห็นการสัมผัสกันของพวกเขาเลย ผมอยากรู้ว่าผู้ตัดสินคุยอะไรกันเราควรจะได้ฟังด้วยไม่มีใครในสนามแห่งนี้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นจุดโทษได้อย่างไรที่จริงแล้วเราสมควรจะได้รับรู้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ